สวัสดีค่ะอยู่กับกุ๊กกูนั่นเองนะคะ และวันนี้ทุกคนก็อยู่กับกุ๊กกูตัวเป็นๆ <laughs> วันนี้นะคะกุ๊กกูก็กลับมาแล้วหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานมากๆนะคะ คือไม่ได้ลงคลิปแบบจริงจัง เพราะว่าตัวเองก็ไม่ค่อยมีเวลานั่นเองนะคะ วันนี้จะมาอัปเดต 3-4 ปีที่ไม่ได้ลงคลิปจริงจัง แล้วก็ประมาณ 5 ปีที่ไม่ได้เล่นเกมจริงจังนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาสรุปชีวิตกัน และหวังว่าทุกคนคงจะคิดถึงกันนะคะ ไป วันนี้ไหวไหม โห แล้วเราต้องไป โอ้โห เสียงนกดังกว่าเสียงฉันนี่กันนะจุดนี้อ่ะ ตรงนี้มันก็จะดูไกลไปหน่อยไหมอ่ะ <laughs> จะดูไกลไปเท่าไหร่นะอีนกนี่เสียงดังมากจ้ะ หายไปไหนมานะคะ หลายๆคนอาจจะรู้แล้วเพราะว่ามีคลิปอยู่ใน channel เนาะก็แบบแต่งงานมีลูกนะคะ อันนั้นอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลัก เพราะว่าการแต่งงานมีลูกมันก็เป็นเรื่องปกติของทุกคนหลายๆคนทั่วไปอะแต่ว่าเนื่องจากว่ากูอะมีการย้ายประเทศด้วยนะคะ ซึ่งณประเทศที่อยู่ตอนนี้ก็คือนิวซีแลนด์ ณตอนนี้ <laughs> ก็คือข้างนอกเนี่ยประมาณ 12 องศานะคะ ก็คือหนาวมากเอาจริงๆ <laughs> ต่อไปถ้ามีโอกาสได้ทำคลิปที่เห็นบรรยากาศในนิวซีแลนด์หรือว่าที่สถานที่ท่องเที่ยวในนิวซีแลนด์อ่ะก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้แบบ ได้ดูกันนะคะ เราไปพูดต่อในบ้านได้ไหมอ่ะ มันหนาว <laughs> มันหนาวนะเนี่ย โอเค ประมาณนี้ก็พอได้อยู่นะคะ อุ่นแล้ว <laughs> ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ พยายามที่จะเปิดช่อง Channel YouTube ใหม่ เหมือนกัน พยายามจะแบบไปทำ TikTok โน่นนี่นั่น ตามกระแสอะไรอย่างเงี้ย คนที่สนใจ อยากดูแบบสถานที่ท่องเที่ยวในต่างประเทศ หรือว่าไลฟ์สไตล์ในต่างประเทศจริงๆเนี่ยจะได้แบบเข้ามาดูกัน แต่ว่า ส่วนหนึ่งพอเราทำไปอ่ะ มันก็มีคนเข้ามาพูดคุยแหละ แต่ว่า ในใจหนึ่งของกูเลยอ่ะ ลึกๆจริงๆแล้วอ่ะ เราก็ยังคิดถึงแฟนๆที่เคยติดตามเราในช่อง Kukku Channel นี้อยู่นะคะ ซึ่งเราก็รู้สึกว่าแบบ เราอยู่กับ Kukku Channel มาตั้งแบบเป็น10ปีอ่ะ ทำ channel นั้นมันเป็น10ปีเลยนะ 10กว่าปีได้อ่ะ เฮ้ย เราจะทิ้งคนเป็นแสนไปได้ยังไงวะ แล้วคนที่รู้จักเรามาตั้งแต่แบบสมัยแบบ เมื่อชาติที่แล้วอ่ะจนถึงตอนนี้อ่ะซึ่งกูเชื่อว่าน้องๆทุกคนที่เคยติดตามกูมาตอนนี้ก็เติบโตขึ้นมาเหมือนกันเพราะว่ามีน้องๆหลายคนที่แบบพูดว่าแบบ พี่ผมเคยดูพี่ตอนสมัยประถมตอนนี้ผมอยู่มหาลัยแล้วเงี้ยคือเราก็รู้สึกว่า มันก็ทุกคนมันก็เติบโต กันไปตามทางของตัวเองอ่ะนึกออกใช่ไหมซึ่ง ก็เลยรู้สึกว่าแบบแล้วเราจะทิ้งพวกเขาทำไมอ่ะในเมื่อเราก็คิดถึงเหมือนกันเพราะฉะนั้นกูกูก็เลยคิดว่า ต่อไปเนี้ยกูกูก็จะทำช่อง นี้แหละ <laughs> จะกลับมาลงคลิปทำวิดีโอลงช่องนี้แหละเพราะว่าการเล่นเกมอ่ะมันก็เป็นหนึ่งในตัวตนของกูจริงๆถามว่าตอนนี้ยังเล่นอยู่ไหมก็ยังพอมีเล่นเกมอยู่บ้างนะคะแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เกมที่แบบ ที่ต้องใช้เวลากับมันเยอะๆอ่ะเป็นเกมแบบ casual เป็นเกมแบบ เป็นเกมกากๆเล่นง่ายๆเอาจริงๆเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ บ้าเล่น solitaire <laughs> ทุกวันเลยนะ อี solitaire ที่แบบเกมที่ใน Windows ทุกคนต้องมีอ่ะ เกมไพ่โง่ๆอ่ะเล่นทุกวันไม่รู้เป็นโรคอะไรแต่ก็คือแบบมันไม่ใช่เกมแบบจริงจังแต่ด้วยความเป็นเกมเมอร์ของเราเว้ยก็รู้สึกว่าแบบ อย่างน้อยฉันได้เล่นเกมสักหน่อยรู้สึกว่ามันดีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ปะเราอาจจะไม่ได้ลงเกมเยอะมากขนาดนั้น แล้วก็มีไลฟ์สไตล์บ้างเพื่อให้ทุกคนได้ติดตามอัปเดต ชีวิตการอะไรเงี้ยก็น่าจะดีละมั้ง อย่างน้อยเนี่ยกูก็จะได้พูดคุยกับน้องๆพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เคยติดตามกันมานะคะก็เลยคิดว่า จะกลับมาลงคลิปในช่องนี้แหละและหวังว่าทุกคนยังติดตามกันต่อไป เนาะ <laughs> อยากดูหรือเปล่า <laughs> ดู มันอ่านตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวสิยังเดินไม่ถึงเลยคือเตียงมันไม่ได้นั่งสบายเลยอ่ะมันเป็นเตียงเด็กอ่ะเนาะแล้วมันก็ติดพอ เอาใจด้วย ทำยังไงดี อาจจะต้องขอโทษน้องๆทุกคนที่ แบบชื่นชอบอยากดูเกมอ่ะซึ่งตอนนี้กูก็ไม่ได้เล่นเกมเยอะขนาดนั้นแล้วนะคะ ก็ จะพยายามแล้วกันนะก็อาจจะมีบ้างนะคะที่มันเป็นคลิปเกี่ยวกับเล่นเกมถ้าใครมีเกมแนะนำก็แนะนำกันเข้ามาได้นะว่าช่วงนี้มีเกมอะไรน่าเล่นหรืออะไรแบบนี้นะคะคือเนื่องจากว่าตอนนี้กูอยู่ที่นิวซีแลนด์ใช่ไหมก็ใครอาจจะแบบไม่เคยมาประเทศนี้อาจจะอยากเห็นว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างหรือว่ามีเรื่องที่อยากรู้มีเรื่องที่อยากให้เล่าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้แล้วถ้ากูมีคำตอบให้หรือว่าแบบ เวลาไปเที่ยวที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยถ่าย vlog เอาจริงๆอะ <laughs> ไปเที่ยวมาหลายที่แล้วก็ถ่าย vlog มาเยอะมากนะแต่ยังไม่ได้ตัดไม่ได้ลงอะไรทั้งสิ้นเลยก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมีสต็อกเยอะมากทุกคนตอนเนี้ย ก็ จะค่อยๆทยอยตัดลงละกัน แล้วก็จะตัดลงในช่องนี้แหละนะคะ อัปเดตอย่างหนึ่ง ตอนนี้เว้ยทุกคนแบบ ที่นิวซีแลนด์อะฮิตอะไรรู้ไหม ลาบูบู <laughs> ฮิตมาก ฮิตแบบ โคตรฮิตอะคือแบบเด็กๆอะถือลาบูบูกันแบบเยอะมากอะแล้วคือเนื่องจากว่ากุ๊กกูก็มีลาบูบูอะซึ่งแบบซื้อตั้งแต่ล็อตแรกที่มันออกมาที่ไทยอะ ซื้อมาใช่ป่ะแล้วก็ห้อยกระเป๋ามา ใช้อยู่นานมากไม่มีใครทักเลย เพราะว่าทุกคนรู้จัก <laughs> คือเด็กข้างบ้านเนี่ยเขาก็แบบรุ่นราวคราวเดียวกับลูกกูใช่ไหมแล้วก็จะมีคนที่โตกว่าหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็แบบมาเห็นลาบูบูของเราอะที่แบบวางบนชั้นน่ะ เขาก็แบบหุยเนี่ยหายากมากอยากได้มากนี่ก็แบบทำไมอะตอนนี้มันฮิตเหรอก็บอกหุยฮิตมากที่โรงเรียนอะหายกันเยอะมากคือใครมีก็โดนขโมยอะไรอย่างเงี้ยที่เมืองไทยมันก็ฮิตนะแต่มันก็แบบ ประมาณแบบ2 ปีแล้วป่ะ <laughs> งงปีหนึ่งแล้วอะที่มันฮิตอะ ตอนนี้คือมันซาแล้วอะมันไปฮิตอย่างอื่นแล้วอะลาบูบูก็อาจจะยังมีคนแบบเล่นอยู่บ้างซึ่งกูตอนนี้ก็แบบสั่งชุดเล็กๆน่ารักน่ารักมาแบบจะเปลี่ยนให้ลาบูบู <laughs> ก็แปลกดีว่าช่วงนี้ทำไมที่ยุโรปอะลาบูบูมันถึงกลับมาฮิตหรืออาจจะเป็นพอลิซ่าอะไรแบบก็ไม่รู้นะตอนนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ ชีวิตเป็นยังไงเรียนถึงไหนแล้วการทำงานเป็นยังไงบ้างมาอัปเดตกันหน่อยในคอมเมนต์นะคะซึ่งวูอยากรู้จริงจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยจริงๆนะ วันนี้คือเสียงไม่มีอ่ะจริงๆคือเมื่อเช้าอ่ะ เสียงแหบมากจนถึงตอนเนี้ยพอพูดแบบสวัสดีค่ะอยู่กับกุ๊กกูเนนะคะแล้ววันนี้นะคะเรากลับมาเจอกันอีกแล้วรู้สึกเหมือนแบบพลังมันกลับมา <laughs> เสียงมันกลับมานะคะ เพราะฉะนั้นนี่แหละใช่เลยเรามาคุยกันในช่องนี้แหละเย้
Is that bubble gum? Just a chewy candy, I think. <laughs>
Come on. Go quickly.
Come on, go, go, go.
Come on. Come on.
<laughs> Okay.
Come on, mommy.
ทีหลังก็จะหยุดหน้าแม่อย่างงี้ <laughs> หยุดแบบนี้ก็น่ากลัวนะ
Get over it.
Let's go. เด็กฟ้องนี่ ปัง
Mommy, look, there's a structure site.
I see that.
And where's this way?
<laughs> What you doing?
Just turning around,
<laughs> ทำไรเนี่ย
round, round, round.
Round and round and round and round.
Do you see that white dog over there?
Yes. Is that your friend?
Nope.
<laughs>
He's a crazy dog.
It's a crazy dog.
He barks.
Shall we go? Because Mimi is over there by herself.
Okay.
ไม่เอาสกูตเตอร์ไปด้วยเราอะ
That was a lot of fun, right?
Yes.
Wow. Take a picture.
What you doing, Mimi? Is that brain freeze? Brain freeze.
Nah.
That's a big one. Gotta get brain freeze. <laughs> Are you okay?
Oh no. Yep.
<laughs> Ooh. Ooh.
No.
Good. <laughs> Brain freeze. <laughs> Told you. <laughs> One.
A big one, small one.
A big one as well. <laughs> โอ้ย เห็นก็หนาวจะแย่แล้วเนี่ย เห็นก็หนาวแล้วเธอ
But looking at ice cream is good, but eating it is not good. It'll freeze you up.
อือหือ อยู่เด็กบ้อง
Stop saying
เด็กบ้อง
that.
เด็กบ้อง
<laughs>
<laughs>
Look at this ice cream. I look this ice cream. It's gray. Mommy, brown.
It's brown. You're right.
It's yellow.
And yellow.
And pink.
And pink, yes.
And brown and white.
Because it has all the colors. I love rainbows.
Is that good? Is that yummy?
And
อร่อยไหมคะ
and yellow. My look at I have.
Big one. Oh my goodness. Gonna get brain freeze. Oh my. <laughs> Oh, it's coming, it's coming, it's coming there. <laughs>